นายหน้า TikTok ขายของใน TikTok ต้องโฟกัสผู้ติดตามไหม คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้มีหลาย ๆ คนนะครับ ถามเยอะมากนะครับว่าเราขายของใน TikTok เนี่ยเราต้องโฟกัสนะครับผู้ติดตามไหมหรือว่าคนที่กำลังติดตามหรือเปล่า ผมเคยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูเรื่องของการวิเคราะห์ช่องวิเคราะห์คลิปใช่ไหมครับ เราจะเห็นเลยว่าถ้าเราวิเคราะห์คลิปเป็นการที่วันนี้ AI นำส่งคลิปของเราเนี่ยนะครับไปที่กำลังติดตามหรือว่าผู้ติดตามก่อน แล้วไม่นำส่งไป for your feed นั่นแปลว่าคลิปเราเนี่ยวิ่งอยู่ในช่องของเราอย่างเดียว นั่นแปลว่าเราโฟกัสผู้ติดตามได้ไหมครับ เราไม่ควรโฟกัสผู้ติดตามนะ เพราะว่าผู้ติดตามไม่ใช่ลูกค้า ลูกค้าไม่ใช่ผู้ติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน แล้วลูกค้าเรามาจากไหน ลูกค้าเรามาจาก for you feed หรือว่าฟีดสำหรับคุณ เห็นไหมครับ ฟีดสำหรับคุณ ใครไม่รู้จักฟีดสำหรับคุณก็คือนี่คือฟีดสำหรับคุณ นี่คือฟีดกำลังติดตาม ฟีดกำลังติดตามเนี่ยมีสูงสุดได้ 10,000 คนนะครับ ถ้าคุณโฟกัสไอ้ตรงเนี้ย10,000 คน แปลว่าคุณโฟกัสผิดจุดละ คุณต้องโฟกัสที่เป็นฟีดสำหรับคุณนะครับ ประมาณ 40 ล้านคน เพราะนั้นแปลว่าวันนี้ถ้าใครสอนให้คุณเนี่ยต้องมานั่งโฟกัสเพื่อนแบบผิดๆ จากการแลกเพื่อนห้อยหัวโรยตัวเป็นประธานอุ้มประธานรองประธานพวกนี้ไม่ต้องไปทำนะครับ ไม่จำเป็น ให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับ การทำคลิปลงไปทำยังไงก็ได้ให้คลิปของคุณเนี่ยไปที่สำหรับคุณนะครับ และกำลังติดตามถ้าเป็นไปได้ควรเป็นศูนย์ไม่ควรมีอยู่เลย ไม่ต้องไปแลกเพื่อน ไม่ต้องไปกดติดตามใคร แล้วผู้ติดตามจะมาจากไหน ผู้ติดตามจะมาจากคลิปนะครับ เมื่อคุณทำคลิปแล้ว อย่าลืมเรียนรู้เรื่องของการโปรโมทโปรโมทครับ จะช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของคุณแบบเต็มๆเลยอ่ะใครสงสัยเนี่ยก็มาสอบถามได้ผมมีไลฟ์สดทุกวันนะครับ ตอน 10โมงครึ่งนะครับ ก็มาสอบถามข้อมูลกันเนาะอ่ะฝากแชร์ด้วย แล้วก็ผมมีคอร์สเรียนการแก้กรรมช่องพังนะครับ ใครที่ช่องพังจากการแลกเพื่อนมิตรภาพ หรือว่าเช็คคลิปไม่เป็นไปดูแก้กรรม ใครอยากขายได้ทุกวันไปดูขายได้ทุกวัน ใครอยากโปรโมทคลิปเป็นต้นทุน 30 บาท ก็เทคนิคการโปรโมท 30 บาท ไป